ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูกล่งเหงครับผม
ตีตาย เล่งหงครับ
จะมาแนะนำร้านอร่อยเช่นเคยนะครับวันนี้ผมแนะนำร้านนี้เลยครับร้านบ้านนอกเข้ากรุงนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่ตึกวีฟหลังสวนชั้น2นะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับผม
ครับผมร้านอาหารน้องใหม่ล่าสุดครับในเครือนารากรุ๊ปนั่นเองนะฮะกับเมนูอาหารไทยตำรับบ้านสีจานนะฮะที่ถ่ายทอดเรื่องราวความเข้มข้นของทุกรสชาติครับกับเมนูอาหารพื้นถิ่นที่ใส่ความพิถีพิถันครับและความเป็นสากลของชาวกรุงลงไปครับเลยได้เกิดเป็นร้านนี้ขึ้นมานั่นเองบ้านนอกเข้ากรุงครับ
ไปรู้จักกับเมนูแรกครับออเดิร์ฟบ้านนอกครับผม
เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยสูตรเฉพาะครับที่มีทั้งปีกไก่ทอดน้ำปลาครับปลาร้าบองฮะไส้กรอกบ้านเองนะฮะแล้วก็มีเปาะเปี๊ยะโคราชนั่นเองนะฮะยังไม่เคยทานเปาะเปี๊ยะโคราชอยากรู้ว่าจะแตกต่างจากเปาะเปี๊ยะจีนแค่ไหน
ลองดู
จะมีวุ้นเส้นเยอะเครื่องเทศนิดๆหน่อยๆที่แตกต่างจากจีน
เมนูนี้อะไรนี่อะไรนะ
ไส้กรอกบ้านเอง
<laughs> บ้านเองกับบ้านฉัน
บ้านเอง โอ้ ว้าว
ว้าวไหม
ว้าวไส้กรอกของที่นี่เนี่ยรสชาตินี่ไม่เหมือนที่อื่นนะมีกลิ่นอายความเป็นแหนมนิดๆมีความเปรี้ยวเข้ามาแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นคือ กินยัง
ยังเลยป่ะ
โอ้
เดี๋ยวบองเหรอ
แซ่บหลายแล้วก็เป็นแจ่วบองที่รสชาติกำลังดีนะอันนี้เขาทำเป็นแบบสำหรับคนรุ่นใหม่ให้เข้ากับถึงสไตล์แบบสากลมากขึ้น
แค่จานแรกบอกเลยออเดิร์ฟบ้านนอกคุณก็ประทับใจแล้วล่ะ
ใช่ฮะ
มาจานที่2ดีกว่าครับชื่อว่าเมนูไข่พะโล้ยายสำเลียงครับ
เขาใช้ข่าเนี่ยไปเจียวครับจนมีสีเหลืองหอมและนำใส่ไปแทนเครื่องเทศแบบจีนทำให้เมนูไข่พะโล้สไตล์ยายสำเลียงเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอน
โอ้โหรสชาติดีว่ะนิกโคตรดี
โอ้ ว้าว
เป็นไง
เวลาทานไข่พะโล้ไปแล้วอ่ะนิกเชื่อว่า 100% เลยอ่ะความหวานมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ถ้าคุณมาทานไข่พะโล้ยายสำเลียงเนี่ยนะ คุณจะไม่เข้าใจเลยว่าความหวานที่ละมุนกลมกล่อมเนี่ยมันเป็นยังไง ทานเปล่าๆซดเปล่าๆเนี่ยนิกว่าก็รสชาติก็ยังแจ่มอยู่นะยิ่งได้ทานกับข้าวของเขาแล้วโอ้โห คุณยายครับวันนี้เปิดโลกผมมากเลยครับเจียวข่าคุณยายโคตรดีเลยครับ
ไปรู้จักเมนูที่3ครับชื่อว่าเมนูน้ำพริกขี้กาครับผมบางท้องถิ่นเรียกว่าเมนูน้ำพริกปลาทูนั่นเองครับผม
ครับ อ๋อ
จานนี้เนี่ยต้องโกอินเตอร์ คนต่างชาติได้กินน้ำพริกอันนี้เนี่ยสักครั้งหนึ่งอ่ะเขาต้องกลับมาเพราะว่าอะไรครับ รสชาติเนี่ยไม่ใช่เป็นแบบไทยจ๋าซะทีเดียว
อร่อยมาก อยากจะให้ท่านผู้ชมมาลองสัมผัสความเปรี้ยว ความหวาน ความละมุนของร้านแห่งนี้ เรียกได้ว่าหาได้ยากแล้วนี่นะครับต้นตำรับมากๆเลย ฝากไว้เลยครับ ที่สำคัญครับ มีโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการด้วยนะฮะ แจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ครับ รับฟรีทันทีนะฮะ วุ้นชาไทยบ้านสีจานนะฮะ หรือว่าวุ้นกาแฟโบราณนะครับ1ที่ต่อ1โต๊ะเท่านั้นนะฮะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูว่าถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูอะไรมากินไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย กลับมาอร่อยกันต่อกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูกเล่งหงแนะนำร้านนี้บ้านนอกเข้ากรุงนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่ตึกวิฟหลังสวนนะครับชั้น 2ครับร้านนี้เปิดทุกวันตั้งแต่
ครับ ครับ
11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับผม ว่าแต่ว่าก่อนจะไปชิมอาหารนะขอถามอะไรหน่อยวันลูกชายไว้
ว่าไงครับ ว่าไง
ไปทำอะไรมาว่าทำไมปกติถ่ายรายการกันเยอะแยะไปหมดเลยกินเยอะกินมากกว่าผมด้วยทำไมหุ่นยังดูดีและก็เป๊ะปังขนาดนี้มีเคล็ดลับอะไรบอกป้าป้าอยากจะมีแบบนี้บ้างอ่ะ
จัดให้นี่ก็มีเคล็ดลับดีๆนะฮะบอกได้เลยนะฮะว่าป๊าป๊านี่สามารถไปทำให้หุ่นเป๊ะปังซิกแพคชัด
โอ้โห
หุ่นลีนได้นะฮะ
ทำได้เหรอ
ได้รอติดตามช่วงท้ายรายการครับผมนิกจะมีเคล็ดลับดีๆเนี่ยมาฝากทุกท่านแล้วก็ยังมีสิทธิพิเศษมาฝากแฟนรายการอีกด้วยนะครับจาก Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับ
เอาละครับมาที่นี่ต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
กับเมนูที่ชื่อว่าผัดหมี่โคราชหมูกรอบครับผม
โอ้ย
ความพิถีพิถันเกิดจากเชฟเนี่ยนะครับ
ครับ
กว่าจะผ่านแต่ละขั้นตอนนี่นะครับมีเทคนิคต่างๆที่ไม่เหมือนกับคนอื่น ความเข้มข้นนะครับของน้ำปรุงเนี่ยเป็นสูตรพิเศษและก็เป็นความลับของร้านเขาเลย เป็นสูตรดั้งเดิมในครอบครัวเขา
ครับ
แล้วก็ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นและมาเสิร์ฟในร้านนี้คุณได้ลิ้มลองผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งจานที่ควรจะต้องสั่ง
ใช่แล้วครับ คุณยายสำเรียงครับบอกเลยนะครับว่าคุณยายเนี่ยทำให้ผมเจอหมี่โคราชที่มันไม่หวานทุกอย่างเนี่ยมันจะกลมกล่อมมันหวานเค็มมันเข้ากันได้ดีไปหมดเลย
มันลงตัวมันนัวไทยที่ชอบอาหารไทยต้องที่นี่เลยชั่วโมงนี้เฮียซ้งบอกเลยนะครับ
ใช่ ตอบโจทย์มาก ถูกต้อง ครับ
ถ้าหากว่ามาที่ร้านแห่งนี้นะครับบ้านนอกเข้ากรุงนะครับต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายกับเมนูผัดหมี่โคราชหมูกรอบนะครับผ
ตีตาย
ม
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการนะฮะ เมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับ รับฟรีทันทีครับ วุ้นชาไทยบ้านสีจาน หรือวุ้นกาแฟโบราณครับ 1 ที่ต่อ 1 โต๊ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ครับ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ Princess Wellness Center สาขา Town in Town ครับ ผู้ให้บริการด้านความงามกว่า 30 ปีกับโปรแกรม Laser Slim จองคอร์สหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดครับ @princessbeauty หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับ และพิเศษสุดๆครับ เมื่อจองผ่าน Line แอดครับ @princessbeauty แจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World นะครับ รับสิทธิพิเศษทันทีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2567 นี้นะครับ
อร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูกเล่งหงขอมอบให้เลยครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีทั้งแบบสูตร original และขิงผง 100%ไม่มีน้ำตาลครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟ Shopee Lazada search ไปที่ Herbal House_official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดครับ @HerbalHouse TikTok search ไปที่ Herbal House ครับผม ร้านนี้อร่อยจริงๆครับพ่อลูกเล้งหงขอมอบป้ายการันตีความอร่อย ร้านนี้ต้องชิม ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตา ย เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดี ทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะ และถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหน อย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ